กระดาษ
อ่ะก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่ ทุ่งนาอาจารย์ยานะครับ ทุ่งนานี่อาจารย์ยาบอกว่าตรงนี้สิเฮ็ด ที่เลี้ยงวัว คอกงัวบ่อาจารย์ยา
ของงัว
สิเฮ็ดคอกงัว
ครับ ของงัว
คอกงัวยังสิเฮ็ดใหญ่แท้
เย้ มันก็สิย่อเฮือนมองนี่อีก
โอ้ยบรรยากาศดีเลยเด้นี่
อากาศดีเด้เดี๋ยวไฟฟ้าที่เขาแล้วนั่นพลังขุดดินอยู่พุ่น
บ่สิเอาไฟฟ้าเขาแล้ว
ไฟฟ้าเอาแล้ว
ต้องพุ่นเขาถมดิน
ถมดิน พลังได้เนี่ย
อ๋อฝรั่งสิมาเฮ็ดเฮือน
เป็นเพื่อนอยู่พุ่น
อิหยังคือถมแบบขุดแบบมะยอมมะแยมจังซั่นงงๆ
เอ้ย มาถมทางนี้นำเด้มอง นั่ง พักร้อนพักอันนั้นเขาทางนี้ทางพูนเพื่อนเขาสิโยทางพูน
อ๋อ อ๋อ
เออ คนซื้ออะไรเท่าไรนี่ล้าน8พอ12ไร่
12 ไร่ล้านแปด
ล้านแปด
ก็สิย่อเฮือนทั้งเบิดเลย
โยเพื่อนทางนี้สิปลูกของนำแล้ว
อ๋อ
มันยังอีกทางพูนหาไรพอ
บ่ อาจารย์ยา ฝันดีบ่งวดนี่ เป็นไง
เมื่อคืนฝันว่า
ฝัน
เมียให้เงิน เพิ่นว่าไปซื้อของแหน่20 บาทเพิ่นว่า เพิ่นให้ มันให้แบ่งอันนั้นนะ
แต่ง
ราชการที่10นั่นแบ่งใหม่นะอันมีหยังมองกระดาษ มันมีใบโพธิ์มองนั่นนะ
อ๋อ
เออ
กระดาษมีใบโพธิ์
เพราะว่าอี
เป็นของรัชกาลที่10
การที่10ให้20 บาทคือเป็น40
อืม
มันมีแบ่ง20 2ใบเนาะแต่มันเห็น20มันเห็นเลข20 ใบเดียว
อืม อืม อืม
แต่เห็น2ใบแหละแต่เห็นใบเดียว
อืม
ว่ามันสิออกเนี่ยออก20บ่ คือดู
90
20
20
ครับ
อ๋ออาจารย์ยาสอบ20บ่
มันบ่ค่อยชอบแล้ว20
สอบตัวใดส่วนหลาย
ชอบ05กับ38
05กับ38 เป็นเลขความฝันบ่หรือว่าเลขคิดเอา
ครับ
หรือเลขคณิตคิดในใจ
เลขที่คิดในใจคือเก่า
เลขคณิตคิดในใจคือเก่า
ครับ
ตาเซ่ไปบอกบ่ตาเซ่จะมีตาจันเนี่ย
บ่เห็น
ฮะ
บ่เห็นเลย
งวดนี้บ่เห็นไปบอกเลย
บ่เห็นไปบอก
ซื่อๆเลย
ซื่อๆ
ห่วย ตาจันจังได๋งวดก่อนน่ะตาจันบอกว่า อิหยังก็ให้ เวลาเส้นอิหยังก็ให้กล่าวถึงเพิ่นแหน่
โอ้ช่วงนั้นแม่นแหละ
อืม
กล่าวถึงเพิ่นนี่
ให้กล่าวถึงเพิ่นแหน่เพิ่นว่า ก็กล่าวถึงเพิ่นแล้วบ่ไปเข้าฝันเลยบัดเทื่อนี้
บ่เข้าฝันเลยมิด
มิดอิ่มซิม
มิดอิ่มซิม
อืม
เลย ใส่ มีของเขียนบ่สิเขียนให้ ใส่กับปากกาดิอู้เอามาเอา
ว่าเขียนไว้แล้วว่าเขียนไว้แล้ววันใดเปิดหาเบิ่ง
พูนอยู่พูนมัน
นี่แล้วอันนี้แล้ว
ใส่แม่นบ่นี่
นี่ก็ถือมาแต่พุ่นแล้วนี่
เออนี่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 
นี่โตมักเลยบ่
นี่นี่
หืม นี่เลขอาจารย์ยา
ครับนี่
งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 65 คือเลข 2
08
08 แล้วก็
05
05
38
38
87
87 87นี่คือตัวรองบ่นี่
ครับตัวรอง
ตัวไหนตัวเด่นเลยตัวเด่นๆเลยเด้อาจารย์ยา
สองตัวนี่ครับนี่
ตัวนี้วงกลมนี่บ่
ครับ
วงกลมนี่คือตัวเด่นเลย
ครับตัวเด่น
เลขอาจารย์ยา
ครับ
ให้เป็นแนวทางเด้องวดนี้เด้อครับ เด้อเดี๋ยวอาจารย์ยาปกติสิบ่ได้ให้ง่ายๆได้เนาะอาจารย์
ครับหาบ่พ้อดอกหาผมบ่พ้อดอก
หาอาจารย์ยาบ่พ้อมื้อนี้ได้มาพ้อนะครับ ก็เลยมาขอเลขกับอาจารย์ยาเลขความฝันบ่อาจารย์
ครับ นี่เลขฝัน
ให้เลขความฝัน
นี่ครับนี่
05
ครับนี่
05 กับ 38
ครับ
20 208 มาแต่ไสอาจารย์
20 นี่บ่
แม่นครับ
อันนี้เลขธูปผมจุดนี่
เลขธูป
ครับ
เลขธูปแล้วก็05นี่เลขความฝัน
ครับ
38กับความฝัน
ครับ อันนี้ตัวรอง
ตัวรองคือฝันคือกันบ่อาจารย์
บ่ กันพลาด
กันพลาด ถ้ามันพลาดออกจาก 05 กับ 38เนี่ยมันสิลงมานี่เลย มันสิลงมา
ตัวนี้ครับ
87 เลย
ครับ
นะครับ คุณผู้ชมเลขอาจารย์ยาเด้องวดนี้เด้อ นี่นี่นี่งวดนี้แหละ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ แคปไว้ แคปไว้ แคปไว้เด้อ อ่ะฝากกัน เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาไปลุ้นเบิ่ง งวดนี้เอาไปลุ้นเบิ่ง
มักตัวใดก็เอาครับ
มักตัวใดก็แกะเอาโลด ถ้ามันเข้าตาก็แกะเอาเลยนะครับ เลขอาจารย์ยานะครับ คนเฝ้าศาล สาธุ สาธุ ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนเด้อ สาธุ อวยพรให้เอฟซีทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง
ครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ข้าวงาม
งามๆ ให้ฝนตกแน่
ให้ฝนตก
โอ้ ยังบ่ตกดอก ไมโครขุดสระยังบ่แล้วเลย
เขาแมคโครขุดสระไว้แล้ว ครับ เขาบ่ทันให้ตก
อุ้ย มืดมาซุมื้อซุมื้อแต่บ่ตก
ว่า
ตกส่ำนี้แหละ
ครับ สาธุ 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 แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ